สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับพาพี่น้องที่เคารพมาชมพระสมเด็จวัดระฆัง องค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับบล็อกหลวงวิจารณ์จิรนัยนะครับเราจะเห็นว่าเส้นซุ้มนะครับอ่าไม่ใช่เส้นซุ้มเส้นกรอบกระจกฝั่งนี้กลืนหายนะครับองค์นี้พิมพ์พระค่อนข้างที่จะ อวบอ้วนล่ำสันนะครับเส้น บังคับพิมพ์นะครับหรือว่าเส้นซุ้มนั้น หนานะครับอวบอ้วนล่ำสันองค์พระ อวบอ้วนล่ำสันนะครับงดงามมากๆนะครับ ขอบนี่ครับเห็นไหมครับ เนื้อผงใบลานนะครับเนื้อผงใบลานนะครับแต่องค์นี้เชื่อว่าน่าจะมีส่วนผสมของอ่าผงเหล็กนะครับเพราะว่ามีลักษณะสนิมคล้ายๆสนิมเหล็กนะครับเป็นสนิมกระป๋องนะหรือสนิมที่น่าจะเกิดจากแร่เหล็กนะครับองค์นี้ ก็มีความงดงามสมบูรณ์นะพี่น้องที่รักครับ ปกติพระที่เป็นพระเนื้อผงใบลานนั้นจะมีลักษณะนะครับของ การแสดงออกมาสองลักษณะนะครับถ้าเป็นลักษณะสีดำมากๆเนี่ย จะเป็นจากใบลานที่เผาแบบชนิดที่ว่าเผาแบบ ยังไม่แห้งมากเผายังไม่หมดมาก แต่ถ้าเผาหมดมากเนี่ยก็จะออกเป็นสีเทานะฮะองค์นี้เรามาดูเนื้อกันว่ามีความงดงามขนาดไหนนะพี่น้องที่รักครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เนื้อในนั้นสวยงามมากนะครับนี่ครับเนื้อผงใบลานจะมีเอกลักษณ์นะครับเห็นไหมครับสวยงามมากๆนะครับ เป็นพระสมเด็จ ชนิดหนึ่งนะครับที่สวยงามเห็นไหมครับบล็อกหลวงวิจารณ์เจรไนย คมชัดลึกนะครับอ่ารักแร้ซ้ายสูงกว่ารักแร้ขวาไหล่ซ้ายปาดกิ่วเห็นไหมครับ ลักษณะของขานะครับจุดซ่อนเร้นต่างๆงดงามมากนี่ครับสนิม ที่จนันบอกว่าน่าจะมีส่วนผสมของแร่เหล็กนะครับบางอย่างเพราะว่ามีสนิมสนิมเหล็กออกมานะครับเห็นไหมครับ สวยงามมากๆนะครับงดงามมากนะครับงดงามองค์นี้ ถือว่าเป็นเป็นองค์ครูอีกองค์หนึ่งที่น่าศึกษาอย่างยิ่งนะครับ น่าศึกษาและก็น่าสะสมอย่างยิ่งนะครับ นี่เป็น พระสมเด็จวัดระฆังเนื้อผงใบลานพี่น้องครับ นี่สวยงามนะครับมาดูข้าง ข้างก็จะเป็นนี่ครับ นี่ครับมีมีการหดการเหี่ยวการปริการแยกคล้ายๆกับ เนื้อผงพุทธคุณทั่วๆไปนั่นแหละครับนี่ครับ เพียงแต่ว่าเราดูแล้วก็จะมีความแกร่งความแข็งกว่านิดหนึ่งเห็นไหมครับ นี่คือสนิม สนิมที่คล้ายที่เกิดจากสนิมเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นพระองค์นี้ต้องมีส่วนผสมของแร่เหล็กบางอย่างนะครับแน่นอน นะครับที่อยู่ในองค์พระท่านเห็นไหมครับ เพราะว่ามีความงดงามเหลือเกินนะครับออกเป็นสนิมเหล็กนะพี่น้องที่รักครับเห็นไหมครับ ความงดงามนั้นถือว่าขั้นเทพเลยองค์นี้ สวยงามจริงๆครับพี่น้องครับ ส่องแล้วไม่อยากวางเลย เห็นไหมฮะส่องแล้วไม่อยากวางเลยนะครับ สวยมากๆสวยทุกมิติเลย เห็นไหมครับ งดงามจริงๆครับผม นี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับผม